สวัสดีครับ พบกับช่องดูดวงตำราพระอาทิตย์ คำพยากรณ์ ผู้เกิดเดือนสิบสอง หรือราศีพฤศจิก คนเกิดเดือนสิบสอง หรือเดือน พฤศจิกายน คือท่านผู้เกิดในเดือนที่พระอาทิตย์ ย่างเข้าสู่ราศีพฤศจิก มีลักษณะดังนี้ ชาวราศีพฤศจิก เป็นคนใจน้อย โกรธง่ายหายเร็ว เจ้าอารมณ์ มักทำอะไร ไม่ค่อยจะมีระเบียบเรียบร้อย นักมักง่าย ใจร้อนเอาแต่ใจตัวเอง เก็บความโกรธไว้นาน ไม่ถึงกับคิดแก้แค้นหรือผูกอาฆาต ปากพูดอย่างหนึ่งใจคิดไปอีกอย่างหนึ่ง มีแนวโน้มทางนิสัยใจคอไปในทางเป็นคนนำสมัยนิยม แต่งตัวเก่ง รักสวยรักงาม ตามรสนิยมของสังคม ยามที่โกรธ มักจะทำอะไรไม่ยั้งคิด รุนแรงเกินไป มีความคิดคำนึง ชอบเพ้อฝันสร้างวิมานในอากาศ มานะอดทนพอประมาณ ถ้าท่านเป็นชาย มักวางโตโอ้อวด นิสัยค่อนข้างนักเลง ไม่สู้จะกลัวใคร แต่ถ้าได้รับการศึกษาน้อย มักมีนิสัยไปในทางคดโกง ล่อลวง คบคนต่ำกว่าตนเป็นเพื่อนฝูง มักมากในทางกามารมณ์ มากชู้หลายเมีย ถ้าท่านเป็นหญิง มักจะอาภัพที่อยู่ มีคู่ครองไม่สู้จะเอาใจ ไม่มีความสุขในการครองเรือน ชอบแต่งตัวยั่วใจทางเพศ เกิดที่นี่มักไปอยู่ที่อื่น ชีวิตสมรสไม่ยั่งยืน ปากกับใจไม่สู้จะตรงกัน จบคำพยากรณ์ผู้เกิดเดือนสิบสองหรือราศีพฤศจิก เพียงเท่านี้ ขอบคุณพี่น้องที่ รับชมจนจบคลิป ถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์ แต่ที่แน่ๆช่วยกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอให้พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกคนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ